สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวลี้ลับ ผี วิญญาณ และตำนานสยองขวัญจากทุกสารทิศ และในตอนนี้ผมทีจะพาทุกคนไปเจอกับหนึ่งในนิยายผีไทยที่เรียกได้ว่า สร้างบรรยากาศขนหูลุกได้แบบไม่ต้องพึ่งเสียงดนตรีประกอบเลยครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า แสงสุดท้ายแห่งศรัทธา ตำนานผีดาวตก เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่นิยายผีธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่ผสมผสานความลี้ลับเข้ากับความเชื่อเก่าแก่ของหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคเหนือของไทย กับคำถามที่สะเทือนใจว่า ถ้าเราเริ่มสงสัยในสิ่งที่เราเคยศรัทธา แล้วสิ่งนั้นจะยังอยู่เพื่อปกป้องเราหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว มันอาจกำลังรอให้เราทำผิดเพียงนิดเดียว เพื่อจะได้เอาคืน ทุกครั้งที่มีดาวตกลงมาเหนือยอดเขา จะมีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย วิญญาณหญิงสาวในชุดขาวจะปรากฏ พร้อมเสียงสวดมนต์โบราณ และทุกคนในหมู่บ้านจะพร้อมใจกัน เงียบ ทุกตัวละครในเรื่องนี้มีมุมมองที่แตกต่างกัน มีอดีตที่เกี่ยวโยงกันอย่างซับซ้อน และที่สำคัญคือไม่มีใครรู้ว่า ใครจะเป็นคนต่อไป วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับ ขอเชิญพบกับคู่หูของผมในวันนี้ คุณฟ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เสียงกระซิบของวิญญาณเช่นกันค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสนุกแต่ขนลุกเบาๆกับนิยายเรื่องที่ทีเปิดมาเมื่อกี้ คือแค่ชื่อก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดา แสงสุดท้ายแห่งศรัทธา แค่ได้ยินคำว่าศรัทธากับดาวตก ก็จินตนาการได้เลยว่า เรื่องมันต้องไม่จบง่ายๆแน่นอน
ใช่ครับ แล้วมันก็ไม่จบง่ายจริงๆนะ เพราะมันเล่าเรื่องแบบหลายมุมมองนะฟ้า ตัวละครหลักมี3 คน แต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างครูพิมพ์ คนจากเมืองที่มาเป็นครูที่หมู่บ้าน เธอไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อความเชื่อเก่าๆ คิดว่าเป็นแค่ไสยศาสตร์ แล้วก็มีฝ้าย เด็กสาวในหมู่บ้าน ที่เหมือนกำลังจะหลุดออกจากกรอบของความเชื่อเดิมๆ และส่วนหลวงตาอิน พระชราที่อยู่ในหมู่บ้าน ก็คือเป็นเหมือนคนที่เห็นทุกอย่าง แต่พูดน้อยมาก
อือหือ คือเป็นสามคนนี้แหละที่พาเราดำดิ่งเข้าไปในเรื่องแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ ยิ่งพออ่านไปเรื่อยๆ แล้วเห็นว่า แต่ละคนมีอดีตที่มันเกี่ยวพันกันน่ะ มันก็ยิ่งน่ากลัวแบบแปลกๆอ่ะ เหมือนมีเงาบางอย่างอยู่ในอดีตของหมู่บ้านนี้ แล้วใครไปแตะเมื่อไหร่ ผีมาแน่
เออ และผีในเรื่องนี้คือไม่ใช่ผีที่มาหลอกแล้วก็ไปนะ ไม่ใช่แบบโผล่หัวแล้วก็จบไปแบบหนังบางเรื่องนะ ผีผู้หญิงชุดขาวในเรื่องนี่คืออยู่จริงๆ มันไม่ใช่แค่หลอก แต่มันคือผีที่จำทุกอย่าง มันมีเหตุผลที่ยังไม่ไปไหน และมันก็ไม่ต้องการให้ใครมาช่วยปลดปล่อยเลยด้วยซ้ำ มันต้องการให้คนเห็นและจดจำ
แล้วมันไม่ใช่แค่ผีธรรมดานะคะทุกคน แต่มันผูกพันกับตำนานเก่าเกี่ยวกับการบูชาดาว การสังเวย และความเชื่อที่ถูกบิดเบือนในอดีต คือแบบ นี่มันคือผีที่เกิดจากศรัทธาเลยนะ แล้วถามว่าใครทำให้มันเป็นแบบนั้น ก็คนในหมู่บ้านเองนั่นแหละค่ะ
ตอนที่ผมชอบมากคือ ฉากที่ดาวตกลงมา แล้วทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนปิดประตูบ้าน และมีเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมากับลม มันทำให้เรารู้เลยว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้แต่ไม่พูด แล้วใครไปพูดถึง คือโดนแน่
ใช่ ฉากนั้นฟ้าขนลุกเลยค่ะ แล้วคือฝ้ายเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่า พี่สาวของเธอที่หายไปเมื่อหลายปีก่อนน่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเกี่ยวกับพิธีกรรมบางอย่างที่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ แล้วพอเธอเริ่มถามหาความจริงปุ๊บ ผีก็ตามมาปั๊บเลยค่ะ
แล้วเสน่ห์ของเรื่องนี้คือ มันไม่ได้เล่าแบบไล่เหตุการณ์ตรงๆ แต่เล่าผ่านสายตาของแต่ละคนทำให้เราค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์เอง และมันก็ทำให้เราตั้งคำถามเหมือนตัวละครเลยว่า เราจะยังเชื่อเหมือนเดิมไหม หรือว่าเราจะกลายเป็นเหยื่อของศรัทธาแบบเดียวกับพวกเขา
แต่ละตอนก็ค่อยๆ เปิดเผยความจริงออกมานะคะ แล้วมันไม่ได้มีตอนไหนที่รู้สึกว่ายืดเยื้อเลย ทุกฉากคือมีประโยชน์กับเรื่องหมด เป็นนิยายผีที่มีเนื้อหาแน่นมาก ไม่ใช่แค่หลอนๆอย่างเดียว แต่มีมิติในแง่ของวัฒนธรรม ความเชื่อ และจิตวิทยาด้วย
แล้วบรรยากาศของเรื่องคือดีมากนะ คืออ่านแล้วเหมือนเราไปอยู่ในหมู่บ้านจริง ๆ เลยนะ บ้านไม้เก่าที่มีฝุ่นจับ เสียงไม้ลั่นเวลามีคนเดิน หมอกลงตอนเช้าๆ แล้วพอตกกลางคืนคือเงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเองอะ่ะ มันหลอนแบบไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เลย
แล้วทีว่า ผีในเรื่องนี้น่ากลัวสุดตรงไหน
ผมว่าที่น่ากลัวสุดคือตอนที่ครูพิมพ์เรื่องฝันถึงผี ทั้งๆที่เธอไม่เชื่อเลย แล้วผีมันไม่ได้มาหลอกแบบโบ๊ะโบ๊ะนะ มันมาทีละนิด ฝันซ้ำๆ เสียงซ้ำๆ แล้วก็เริ่มเห็นภาพซ้อนทั้งที่ตื่นอยู่ มันเหมือนกับว่าความไม่เชื่อของเธอกลายเป็นจุดที่ผีแทรกเข้ามาได้ง่ายที่สุดอะ
จริง เหมือนผีมันไม่ได้แค่ตามหลอก แต่มันตามดูว่าใครกำลังจะหลุดออกจากวงจรศรัทธา แล้วคนนั้นคือคนที่มันจะเลือกอะ
แล้วสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัวขึ้นอีกคือ ไม่มีใครในเรื่องที่พูดออกมาตรงๆว่าผีมีจริง ทุกอย่างเป็นในเป็นการเงียบ การหลบตา การไม่ตอบคำถาม มันเลยทำให้เรายิ่งรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าแต่งๆ แต่มันอาจจะเป็นตำนานจริงที่แค่ไม่มีใครกล้าพูด
อื แล้วตอนสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้คลี่คลายแบบสวยๆด้วยนะ ไม่ได้มีการปราบผี ไม่ได้มีการปลดปล่อย ไม่มีพระมาช่วยไล่ผี มันจบแบบที่เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า เราจะลืมหรือเราจะจำ
โอ้ขนลุกเลยครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้หลอนขนาดไหน อยากสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ ลองไปฟังเวอร์ชั่นเต็มที่เราเล่าไว้ในช่องของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าผีไทยสุดหลอนจากรายการของเรา
แล้วพบกันในตอนหน้าค่ะที่เสียงกระซิบของวิญญาณ สวัสดีค่ะ